เลยใกล้ไปใกล้ไปเอ้ยแก๊ปเบาได้เบาแก๊ป
คืออาจจะไม่ขอเช็คอะไรมากแต่ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
ได้เลยครับตามสบายครับ
รูปด้วย
จุ๊บแจง
ไอ้แก๊ป ไม่ใช่ซีรีส์ไอ้แก๊ป
ไม่ใช่หรอพี่
อะไรมาโดนใจน้องเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อินกับในหนังมา
ต้องระวังหน่อยนะฮะโซเชียลมันแรงครับ
งั้นถ่ายปกติแล้วกันครับ
ปกติครับ โพสท่าสวยๆให้เขาเก็บไว้ เลยใกล้ไปใกล้ไปเอ้ยแก๊ปเบาได้เบาแก๊ป
ได้ไหม
อุ้ยติดแล้วอ่ะโพลารอยด์จะออกมาแล้วนะ
นี่เดี๋ยวนี้ยังรับงานถ่ายรูปจ้างนางแบบมาถ่ายรูปอะไรยังทำอยู่ไหมคะ
อะไรนะ
จ้างนางแบบผู้หญิงมาถ่ายรูปนี่ยังทำอยู่ไหมคะ
เอ๊ะอะไรนะ
ที่ไปเป็นกลุ่มอะที่ไปเป็นกลุ่มแล้วจ้างนางแบบไปถ่ายรูปอะ
พี่มีอยู่แล้ว
ฟังพูดให้จบก่อนสิ ที่คนเขาชวนไปมันจะมี
ปักปั๊มกู
แค่ถามแค่นั้นเองค่ะ